เสื้อสีชมพูนั่งอยู่คนเดียวนั่นไง
พี่ต่องานนี้เราต้องช่วยมันนะเว้ย
อ่ะกูช่วยก็ได้
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อกับเป็นต่อ EP ที่ 24 ครับผม พี่ยมกลับมาแล้วครับสักกรินดาวร้ายเฮ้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 ย กลับมาแล้วนะครับหายไปทั้ง2 EP เนี่ยถึงแม้ใน2 EP ที่ผ่านมานะครับจะสนุกสนานมากมายขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าขาดพี่ยมไปแล้วแล้วก็มันก็แหม มันไปไม่ถึงจุดสุดยอดนะฮะดังนั้นใน EP นี้พี่ยมกลับมาแล้วครับผมเพื่อนๆเตรียมตัวรอรับความสนุกได้เลยครับผมและรายการแกะตัวอย่างนะครับจะมาแกะเกาแคะประเด็นต่างๆเดาทางดูซิว่าถ้าหากฉายจริงแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับตามประษาแฟนคลับซิทคอมเป็นต่ออย่างเราเนี่ยแหละครับดังนั้นเนื้อหาทั้งหมดนี้จะเป็นการเดาล้วนๆครับยังไงก็อย่าด่ากันแล้วกันฮะ <laughs> ด่าได้แล้วกันอย่าด่าเสียงดังเอ้ยไม่ใช่อย่าด่าแรงเกินไปนะครับเดี๋ยวแอดมินรับไม่ได้ครับผม
ต่อน้องรัก
โอ้ย
วอกน้องรัก
มึงมาเรียกพวกกูเพราะขนาดนี้มึงจะเอาอะไร
กูชอบน้องคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในร้านตอนนี้เซ็กซี่มากสวยเก๋เท่สเปคทุกอย่างเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เสื้อสีชมพู
เอาละครับจากตัวอย่างนะครับมันเปิดมาที่พี่ยมมาแล้วก็บอกว่ามีสาวคนหนึ่งเข้ามาในบางบาร์นะฮะเสื้อสีชมพูสวยน่ารักมากเลยอยากให้พี่วอกกับพี่ต่อเนี่ยช่วยจีบให้หน่อยประเด็นนี้เนี่ยมันน่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าปกติแล้วนะครับการจีบสาวๆของพี่ยมเนี่ยจริงๆไม่ได้ต้องให้ใครช่วยหรอกครับโดยเฉพาะการจีบสาวของพี่ยมนี่เรียกว่าอยู่ในระดับสูงๆเลยนะครับเทียบเท่าพี่เป็นต่อเลยก็ว่าได้เพียงแต่ว่าหน้าตาเนี่ยไม่สู้พี่ต่อเท่านั้นเอง <laughs> ดังนั้นเนี่ยประเด็นตรงนี้อาจจะต้องไปดูฉายจริงนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมพี่ยมถึงไม่ยอมจีบเองนะฮะดันให้พี่วอกกับพี่ต่อเนี่ยช่วยหรือน้องนุกแกไม่เล่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เสื้อสีชมพูนั่งอยู่คนเดียวนั่นไง
พี่ต่องานนี้เราต้องช่วยมันนะเว้ย
อ่ะกูช่วยก็ได้
พูดถึงน้องนุกแล้วนะฮะน้องสนุกเนี่ยเพื่อนๆจำได้ไหมฮะใน EP ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนจะมาโปรยเสน่ห์ให้ทั้ง3คนไม่ว่าจะเป็นพี่วอกพี่อู๊ดพี่ต่อเนี่ยได้หลงเสน่ห์นัดกันไปนัดกันมาปรากฏว่าเธอขายของฮะเธอเป็นเซลแมนหรือ <laughs> sales girl หรือคนขายของอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะเป็นขายตรงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละฮะเล่นพี่อู๊ดพี่วอกพี่ต่อเนี่ยรวมๆกันแล้วหมดเงินไปเป็นหมื่นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้แอมด้วยนะ แต่ว่าจะว่าเธอมาหลอกก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับแค่เธอโปรยเสน่ห์แล้วก็ขายของมันอาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดก็ได้นะ <laughs> ที่ถูกออกแบบมาอย่างดีแล้วเอาไว้ขายของให้กับพวกเจ้าชู้พวกที่แบบหื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องย่อมเป็นเหยื่อไปนะครับผมพอพี่ยมนะครับมาขอร้องให้พี่เป็นต่อกับพี่วอกเนี่ยช่วยที่จะจีบน้องสนุกฮะพี่ต่อกับพี่วอกก็สมองแห่งความชั่วนี่แล่นปูดปราดปูดปราดเลยนะ
คุณรับเลย เก่งมาก
อีน้องสนุกนี่มันกล้ามากเลยนะมันหลอกพวกเราเสร็จปั๊บมันยังกล้ากลับมาเยือนถิ่นเราอีกเหรอวะ
เดี๋ยวกูจัดให้ รับรองสมหวังทุกฝ่าย
พอรู้ว่าเป็นน้องสนุกเท่านั้นแหละครับเตรียมตัวจะช่วยพี่ยมอย่างดีเลยกะว่าพี่ยมนี่ได้สมหวังอย่างแน่นอนครับพี่ยมนี่ก็ดีอกดีใจไม่รู้ว่าตัวเองจะซวย <laughs> หรือไม่ซวยก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้ว่าจะกำลังจะเจอกับอะไรแต่ที่สุดแล้วเนี่ยน่าจะเอะใจหน่อยว่าไอ้เพื่อนสองคนเนี่ยมันแทนที่จะแย่งจีบถูกไหมแต่ดันมาช่วยแม่อย่างนี้นี่สักกรินนี่แสดงว่าไม่ได้มานานนะฮะมือตกไปนะฮะ <laughs> รู้ไม่เท่าทันครับผมสุดท้ายพี่ต่อก็เลยบอกว่าสมหวังกันทุกฝ่ายแน่นอนงานนี้พี่ต่อจัดให้ครับผมใครสมหวังบ้างล่ะพี่ยมสมหวังได้จีบน้องสนุกสมหวังได้เงินจากพี่ยม <laughs> และมีพี่ต่อพี่อู๊ดพี่วอกที่จะต้องสมหวังกับการได้แก้แค้นน้องสนุกอย่างแน่นอนครับแล้วจะแก้แค้นยังไงพี่ต่อมีแผนอะไรโอ้ไม่อยากเดาเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับรู้ยังไงเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันในคุยกันต่อต่อไปครับผมแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวอย่างที่ออกมาของเป็นต่อ EP ที่ 22 นี้นะครับคิดเห็นยังไงก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.